ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา แนะนำเป็นช่อง นะครับสำหรับ แอร์เคลื่อนที่นะครับตัวนี้เป็น Natural ขนาด หกพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้จะมีตะกร้า ด้านหลังคอยเย็นนะฮะ ตัวนี้จะ สำหรับไม่ให้ผ้าเต็นท์ดูดติดกับ ตัวคอยด้านหลังนะฮะเพราะจะมีตัวจับอุณหภูมิอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่แอร์ได้ทุกรุ่นนะฮะ ครับ ครับตัวนี้เป็นโครงอลูมิเนียมอย่างดีนะฮะตัวนี้ นี่เป็นช่องใสนะครับ นี่เป็นช่องแอร์นะครับมีสองช่องนะครับตัวนี้ นี่เป็นซิปทางเข้านะครับ ตัวนี้เป็นมุ้งขนาด แปดฟุตนะครับ ครับขอบคุณมากครับ